สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <c oughs> ตอนนี้ก็กอมน้องบิมนอนแล้จ้า <c oughs> บอไดเอาเอาคลิปลงวันนี้พี่น้องมาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุรูมสุกคนเลยจ้า <c oughs> พี่พาะกันนด้กระโทษขอคอไฟเลยจ้า บายดีสบายดีทั้งสี่คนนะจ๊ะจะเข้ามารับสมสาวน้ององบีมนอนแล้วมานะจ๊ะสบายดีจ้าสาวนอสบายดีทั้งสิบคนนะจ๊ะสบายดีสาวนอมสบายดีกินข,ข้าวแรงกับมัสุกูมันสุคนลวบ,บ่จ้า สบายดีทั้งเจ็ห้าคนมาทักทายป้าลงเอฟซีมอสุกมอสโคนเยจ้าก่อนนอนมาลองเพลงบ้งามือเนี่ยนอนน่ารักน้ำใจครบใจเดจ้า สวัสดีสาวนองคนหล่อหลับแล้วจ้าหลับแล้วจ้าหลับปุ๋ยเลยน้องบินหลับปุ๋ยเลยจ้ามาลองเพลงพัญติกลิกซิตพี่น้องปุติบอกน้องบีมหลับปุ๋ยเลยจ้า สบายดีทั้งส,สองคนเละจาะดีว,ดวข่ามารลับสมสอนนองขอบคุณในหลาย้ยจ้าก็ให้ fc มอสูกมอสุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเตือนมาให้วจับงเงินแสนแรงมาให้จับมัินล้านเ้ยจ้าเสียงเบามากจ้าโอ้ ขอโทษขอขอภัยด้วยจ้าค่นในเงินเสียงเบากะพากันกินข้าวแรงแราบูจ้ามอสุขุมอสุคนพี่พาะกัดกาขอโทษขอขอภัยด้วยจ้าค่นชิวเสียงดังยานน้องบีมตื่นพี่นอ้อง ขอโทษขอไฟละลายสาวน้องกินข้าวแรงกับมกเฮ็ดข่าวพี่น้องตัว่ได้อัดคลิปลงค่ะคานองบีมพี่น้องน้องบีมกาวน์ผนบันอนผลแอเต้เต้เตติงแตีนแล้วติงแล้ว น้องเดียนเพิ่นลังนอนพี่น้องวันนี้ค่ะเนาานนพิ่นมี้จะให้วันนี้ไก่ยำนอนเพิ่นละเพิ่นให้จ้าบนสบายไปไหนพี่น้องเก็บคอขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาเบ่งสาวน้อมนะจ้าเสียงแหบไปกระโขดโขดขอให้ละจ้า สบายดีพี่กี้สาวลาวกับพี่สาวสกลุลคนผู้ไทยสบายดีสาวน้อมสบายดีจ้า <c oughs> สบายดีทั้งสาวสี่คนนจ้าที่เข้าขรับชมสาวน้อมเด้อพี่น้องก็บคุณเป็นอย่างสูงเด้อที่เข้ามาเบิงสาวนอ้องผิดพาดประกันใดก็ขอโคษขออภรย่ลาย ลองเพลงให้พี่น้องพังบ้ามาเนี่โทรศัพท์ไปอยู่เนาะหน่วยหนึ่งอยู่กับน้องบีมพ่าเดดจ้าไปเอาโทรศัพท์มาลองเพลงก่อน สิถาแค่สาน้องพ่อน้องเบียมไปนตืนมาไปนอนตื่นแล้ว,นอน,ลวนอนควงอย่างนี้แหละพี่น้องเตลมมือ้อค่ะพ่อน้องเบียมอยู่บ้านจ้าเพิ่งมาวันนี้จ้าจะดีสาวน้องมิทอเด้อสบายดีพอวัน t k s กินทอดคือการเห็นสุจ้าเอาคลิปลงแล้วกินทอตสุจ้าเห็นสุจ้ากินทั้งกินนี่กินทอ,นอดกินซุ้มกันอันนี้เราบ่มีมุมกินพอวันเล้ เอฟซีตาเค้กจ้าโอ้ขอบพระคุณหลายเลยพี่พี่พี่ดาบ่อย่างนั้นพะพี่พาสายงามตาสวัสดีจ้าสน้องเอฟซีที่ไทยจ้าขอบพระคุณจ้าบุมีไผ่ถือพายุบัวพี่น้องพายุลูกนี้มาตะอันเก่งขมวนล,ล่ะบ,ลกกะ,ละ,ะ,ะบริถืิหลายคนตกกระเศร้าแล้วกระตกระตกค่อยๆกระบริถโตแห้งเก่งขมวนวิทย์ไป สรารวันจำปัสซักพี่น้องเอ,อ้ยตกแหงขนาดเลยอันพะยูนี่มาแต่ดานังอยู่เวียดนามดานางนกับปืนโต๊อกันเฮือนคนหันเปิดจนเบิดเพักจนเบิด,อบดโอ้ยแต่อีตุนกระเจ้าขนาดแต่ว่าอยู่ลาวบถทึกพี่น้องทึกๆแต่ไปลายอีตุนกระเจ้า ข้าวัดอ,อกนะผงผัดตกใส่พี่น้องเอ้ยจากสิวานไหนเนาะสบายดีทั้ง้าสามคนจ้าจะข้องเพลงอยู่พี่น้องแต่ว่าเสียงดนตรีบบมีโทรศัพท์บบมีพี่น้องจะค้อ,องอยู่พี่ตรงจิตจ้าขอบพระคุณจ้า,าตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้วจอมปูุคิดดื้อตื่นแล้ว 看见喽。 สบายดีป้าลุบงบุต้องร้องไห้สวัสดีป้าลุงตกเตียงพี่น้องเอ้ย,อยน้องบีมกะสบายดีสาวน้องติดตามตลอดเด้อจ้าขอบพระคุณจ้าสวัสดีจ้าน้องน้องที่ไทยก็โดนพายุจ้าอ๋อจ้าพี่ดาดา่า สวัสดีจ้าสาวน้องซีผานไทยโอ้สบายดีมอสุกูมอสุโคจ้าน้องบีมกับเอ๊ะอะไรพี่น้องสบายดีป้าลุงเหรอสบายดีป้าลุงบ่อเอะเด้อไอ้เพื่อนเด้อลูกเด้อป้าสามีเยนน้องแม่ภาเมียน้องแม่เอานำถ่ายเด้อ กัะพี่น้องสบายดีทั้ง40สิเบตคนด้วจ้า เห็ดนมให้น้องบีมอยู่จ้าดีใจพี่น้องเห็ดนมแล้วดีใจเคลื่อนล้วกอยู่มาเลยเห็ดนมแล้วดีใจ มันกินนมต่อดแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยเลยจ้าน้องบีมเพิ่นนอนตื่นนอนไปอยากแอะสาวน้อนเอื่อฝากสองน้ำเด้อติดตามตลอดสองเจ้าสองอย่างน้อ,นอคอนส่งซื้อสองมาเด้อจ้าสนองที่ตามน้องบีมนะมาละี่เด้อยว่าแล้วี่เด้อมาแล้ว สบายดีป้าลุงแล้วคิดดูสบายดีป้าลงุง <c oughs> สบายดีทั้งเจ็สี่สิบเจ็ดคนเด้อจ้าขอบคุณหลายเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามสอนน้องกับน้องบีเอาเพลงอย่างนี้พี่น้องเพลง,งจิบนิดเดียวเนาะ โทรศัพท์ก็มีนวยเดี๋ยวพี่น้องเลวกกัรชห้องเพลงกับเอาดนตรีมาใส่สบายดีสบายดีจ้าสาวน้องเอฟซีจากฮ่องกงจ้าน้องบีมคุณรอมาแล้วโดยมาแล้วสบายจ้าสาวน้องสบายดีอยดมอสักม,มอสักนะจ้าพาดังจนน้องบีมตื่นขอโทษขออภัย้ะจ้าพี่พาประกันใดกันน้องบีมกะ ดื้ออะได้พี่น้องไงเป็นผู้ชายดื้อดืาได้อยู่กับเกาเงียบกเอาเรืองเดิ๋เอาดิื่เเป็นดื้อพี่น้องสบายดีน้องบีนตกเตียงหายเจ็บปากหรือยางลูกหากะเร้าตูน ใครใครแล้วน้องบีมขอจุ๊บหน่อยจุ๊บน้องบีมคิดดื้อจุ๊บไม่รู้นั่นี่แหละพี่น้องนั่นี่แหละอ <c oughs> ยากแต่ปีนปีนลากาล้มล้มลากาเจ็บเลยพี่น้องนั่นนี่แหละไ่ได้อยู่กับเก่าดือด้อๆน้องบีมมาพี่น้องเลยส่วน วาลองซนหรือพึ่งนอนตื่นพึ่งอันพึ่งก้มนอนบางนึงอย่างไรพี่น้องตื่นละตื่นคืนนึงอันตื่นอันแต่เช้าจุดสว่างมันตื่นอันสามสามสีเือพี่น้องเลยน้องบีม,มสบายดีจ้าสาวน้องน้องบีม น้องบีมพี่ยุ่งคิดถึงจ้าขอบพระคุณจ้าคิดถึงน้องบีมน,น้องบีมก็คิดถึงเหมือนกันจ้าขนตาเขาอสุนตามไวเขาจ้าน้องน้องจ้าสุนตามไวเพื่อนไวกำลังดือ้อคันเป็นเดินได้แหงกระเต๊กคันเป็นเดินได้อะแห้งที่ดือ้อเจ้าปู่ใสกระดงกระจับออกเจ้าข้าวเจ้าเอาเจ้าข้าวอย่างไรพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีโอ,อนข่าเบิงเข็ดนอย่างยู่เด้โอ,อนกิข้าวแรงแลราบ่เขาว่าเห็นเอาคลิปโลงกันเบิ้งคลิปตอนกินต่ำกับต่ำซัวข,ของซองเบากุ้งอะไรกับบริมีเวลาเบิง้งไม่แต่เข้าไปเบิ้งอะกับบรรจารีวิวฮือน รีวิวพูดมาโมเดิร์นเมื่อใดเด้มาไอโอนวันสอนดาห์ที่คุณบอกมาน้อลงเข้าเฮียนแล้วบ่อยากไปลองเพลงน้ำเดจู่เจ้าห้องเพลงค่ะอยากฮ้องอยากฮองอยากไปห้องเพลงนะไอโอน เป็นนายทั้งเซโนฝนตกแห้งบอกเอ้โอนกำลังหัวคลิปจะเเฮดซีรีสั้นๆหัวขวัญเบาเพนฮ่าฮ่าโอ้บอไม่ไพ่เป็นผู้เฮดเบากุง้งบอสเป็นผู้เฮดดีจ้าสาวน้องพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปหาเดอ้อพรุ่งนี้จะไปหาสิไปอันไหวอันพระอันอันสิไปแว่น อวัดวัดทนใจน่จนแหละพสะอสดเอาลงน่นแหละสไปอันฮะมันเพื่อนราักาสิไปหา,าเจ้าเลยละคสรสั้นที่น้องอ้วนแสดงการสนุกกับน้ององอมโอ้อยู่ซองไหนสนองก็ไม่ได้เข้าไปเบื้องซ้ำพี่น้องวันนีไม่เข้าไปเบื้องเลยอ้วนจะน้ำน้องบีมบิดมือขาะคลิปนี้ไงเอาลงคลิปเดียวเด้เทาาวด์ฝนปลป่อย เมือ่อใดศาสานุกบอเพนม,มายังทะระเบิงแลยคาลูกคาตา้าโทรศัพท์ก็ยังไปสู้จับเหมือนไ่ค่ะกินข้าวแรงคำหยางไงโอนก็เห็นแต่ตอนนั้นชุดเจ้ากินต่ำแล,ล้วก็ร้องเบิ่งคลิปตอนนั้นแหละคลิปใหม่ยังไปเบิง่งทรงเอ,อื้อเออเออหาิเข้าวเบิง่งเนาะจ้ะ โอ้ลรมีละครหลังสังน้นนริเนาะต้องแสดงให้คือได้เนาะพี่น้องเนาะตะลกตลกได้เนาะเมื่อใดสาวเบากุงเมืองยังบวเมื่อตีเม,มื่ออ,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 อื่นขยังบวมเมื่ออื่นเฉสิไปแสดงหนังละครเรื่องสั้นน้ำสบายดีจ้าสาวน้อรมระวังน้องบีมตกเตียงเด้อโดยระวังยูย่ลเลพี่น้องครอบอยู่ยันตกเตียงคนเก่งน้องบีมนะ ใส่ใส่ว่ามาซีโนไปมะอื่นหัวจนเจ็บท้องเบา๊มะม่ออื่นกาเมื่อมาอื่นไปหาดอกไอ้น้อยเอ้ยไปหาจ้าดอกมื่ออื่นฮะสองน้องโอนดูเลยน้องนมสนุกจ้าโอ้จ้าพี่หนูเล็กอันจบไลฟ์สดแล้วจะเข้าไปดูจ้า ทีเข้าไปหัวควันผู้เดียวฮ่าฮ่าฮ่าใส่ผู้เดียวยเฉพาะเแตกวงเดอ้อมืออื่นหาซ้อมลงตัวเดอ้อมืออื่นเด้อมืออื่นจะไปหาลองเพลง,งจักจะเพลงจักบ้านแน่ยักห้องเพลงเสุดเจ้าห้องอะยักห้องบ่าวเพลงเป็นตาหักโอ้โดยโดย เข้าไปเบื้องกระหัวพวันแลวนะพี่น้องสิรีสันส้นๆขันแจ่มสาวน้องไปน้ำทิ้งตลกก็ฮันดีกับพี่น้องปิดไล์สุดละโทรมาหาในเด้อโอ้ยโดยโดยเอ้ยโทรหาเด้อนกักลาพี่ลาน้องเลยเนี่ยมาทักทาย อย่องเพลงขาดเขาเราอยู่ขาดเขาเราอยู่วันนี้ขาดเขาแต่เราต้องอยู่ให้คนเขารู้ว่าเรายิ้มได้ไม่มีคนอย่างเขาไม่เท่าไรเคยเสียเขาน้ำ เคยเสียน้ำตาก็คิดว่าแล้วกันมาเพียงไม่นานหนึ่งกองหายน้องโอนสแสดงดีมากโอ้ยอนเราแสแดงเก่งยัง,งไม่เข้าไปเบิง้งซ้าพี่พี่น้องมัสสกุ่มัสขขมส,ขขส,ขขสขขกคนเดี๋ยวจะเข้าไปเบึง้ง <c ười> อยากเบึง้งเนอะ อัช่วงคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องกันเด้อจ้าสิเข้าไปเบิ่งชรีเลยโอนสแสดงก่อนเป็นไดๆลาพี่และน้องไปกันเด้อจ้าพี่พาประกันอะไรก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าบ๊ายบายลูกบ๊ายบายปลาลุงบ๊ายบายจ้าปลาลุงขอบใจหลายเด้อจ้าบ๊ายบาย